เขาไม่ได้จะ หลุดรอดออกไปได้ง่ายแบบนั้นนะครับ คนบนเรือเนี่ย
อืม
เพราะคุณให้การไม่จริง การให้การเท็จก็มีโทษ
อืม
คุณจะบอกว่า มันมีสาเหตุอะไรครับที่ คนพร้อมใจกันต้องโกหก ปิดบังเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ฉะนั้นหากคุณมีความผิดและข้อหาหนึ่งก็คือคุณให้การเท็จเนี่ยให้การที่ไม่จริง
ค่ะ
เบื้องหลังเหตุผลของการพูดไม่จริงคืออะไร คุณต้องตอบ
พอจะวิเคราะห์ให้เราได้ไหมคะมันมีอะไรมากกว่านั้นไหมดูจากแววตาที่เวลาเขาให้สัมภาษณ์เพราะเห็นอาจารย์ตรินเคยพูดว่าผมจะพยายามย้อนไปดู
คือ อือฮึ
ที่เขาให้สัมภาษณ์แล้วอาจารย์น่าจะไปทำการบ้านตรงนี้แล้ว
ครับ อาที่มันง่ายที่สุดเลยนะครับ คนที่ไม่มีอะไรปิดบัง เขาจะไม่ต้องโกหก ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม
ส่วนใหญ่ลักษณะนิสัยของอาชญากร หรือแม้กระทั่งฆาตกรก็แล้วแต่ มันจะต้องโกหก เพื่อต้องปกปิด ข้อเท็จจริงบางอย่าง ไม่งั้นข้อเท็จจริงนั้นจะสาวมาถึงตัวผู้ก่อเหตุทำให้เขาต้องเดือดร้อนได้รับการลงโทษถูกดำเนินคดี
อืม ค่ะ ค่ะ
คิดง่ายๆแค่นี้เลยครับ
อืม
คนไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่จำเป็นจะต้องปิดบังและโกหก แต่คนบนเรือหรือคนที่โกหกมาตลอด
อืม
คุณแน่แหละ ที่จะต้องเป็นคนตอบว่าคุณโกหกทำไม
อืม